กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะค่ะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ เตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แนวทางหวยฮาหนอยรอบเฉพาะิพิเศษปกติและ V.I.P. งวดประจำวันที่3มิถุนายนสองพัเลขเด่นวันนี้08ตัวเจาะ08 0ูน8 2เก้าหปดสองสามสมปดเจ็หนึ่ง เจ็ดแปดแปดศูนและ9 8ชุดสามตัว 9 8 3 1 0 8 6 7 1 8และ2 8 0 2> เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็กด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ